เขาบอกว่าคุณจะฟังเสียงทำไม ในเมื่อคุณสามารถดมกลิ่นความกลัวของศัตรูได้ <laughs> เคยเห็นว่าแบงค์มีเมียแล้ว
เก่าแล้วด้วยมีนี้มันเก่าแล้วไม่ใช่
เก่าแล้ว
เจ็บเจ็บ
ขาวแบงค์
โอ้ยเฮียสองตัวยิงไปสี่สิบสองอ่ะ แม่งเล่น
เฮ้ยกูกระตุกกูกระตุก
โอ้โห
Spike down B.
แม่งเอ้ย
เจ็บเจ็บมากอ่ะ
One enemy remaining.
เอ้า
เจ๊อยู่ในนั้นเจ๊อยู่ในนั้นเจ๊อยู่ในนั้น
ไปไหน
Your life won't go to waste.
เฮียอะไรวะเนี่ย
สี่อะครับน้อง
สภาพกูอย่างย่ำแย่กูบอกเลย
Their jet is playing hard to get.
รถก็ชนนะครับนอน
Alright, I'll play.
ว่าแต่มึงขาวเลยไอ้พูด
ไม่กูบอกไว้เผื่อมึงบอกว่ากูไม่ช่วยยิงไงกูบอกว่ากูขาวบอกไว้ก่อนเพราะกูรู้อยู่แล้วแหละว่ามึงอยู่ได้ยังไงมึงก็ต้องตายถ้ามึงหันทันน่ะมันก็มีสิทธิ์รอดอยู่แต่ก็ยากอยู่ดี
ตายที่รู้อยู่แล้ว
For you, hermanita.
ยืนรับแสงพระอาทิตย์นั่นเองจะไม่หนีไปไหน
ยืนหนึ่งกันทั้งคู่เลย
รับบีบรับบีบรอรับบีบอยู่
I have the spike.
ๆมีเชอรี่ได้เก็บนะ
back site back site
อ้าวตายเลย
อยากได้ฮิวอ่ะ
Wall raised.
เอ้าแล้วมึงเดินไปเก็บ
ไม่มันก็วางออกมาได้
Heal up, squad.
เฮ้ยมาแล้วว่ะเพื่อนมาฮิวแล้วว่ะ
มีรูไอ้สัตว์
Spike planted.
ใช่เหรอ
One enemy remaining.
รูเสียวอ่ะแบงค์
เพื่อนมาฮิวแล้วเหมือนเพื่อนอยู่ในดิสอะไอ้สัส
กูติดน้ำเหี้ยเลย
มาหลังพอแล้ว
เอ เอฟ เค
เดี๋ยวแม่มึงหลอกกู
อ้าว no
กล้า
มาหน้ายืนตั้งนาน
โอ้ยจะมาจะมาจะมาโอ้
นี่ไง
ย
หน้ามึงอะ
เฮียไอสัตว์นี้นะขี้ขวาโดนหัวไอ้เฮียกูตื่นเลยสัตว์
They think we wouldn't fight back?
นี่แหละแบงค์ฮูก้าหน้ามึงอะ
โอ้โหแล้วตีกูยืนอยู่ตั้งนาน
กาฮูกา
ครับทำเพื่อนเกือบแตกไอ้สัส
เฮีย
ฮูกาฮูกา
ฮูก้าหน้ามึงอะกูยืนอยู่ตั้งนาน
แต่ใช่ความไม่ใช่ความผิดวะไม่ใช่ ก็ฝั่งนู้นก็บอกแล้ว
เพื่อนเกือบแตกไอ้สัส
Take out Cypher's tools.
แบงค์รับบีบแบงค์
ไม่รับบีบอ้วนเราไม่รับพรใครทั้งนั้น
มันสตันเหรอแบงค์
เอได้บ่
หึไอ้ฟ้าหลังวะ
ไม่ให้กูเม็ดเดียวเลยพูด
โวยเอ้ย
ระเบิด
อุ้ย
เฮีย
Spike down A.
มันให้กูเม็ดเดียวเหมือนกันเหรอแพ้มาดิแฟดตู้แฟดตู้เอ้าเฮียนั่นไม่โดน
One enemy remaining.
ตรงไม่ค่อยดีตรงพระเจริญ
เปลี่ยนเป้า
I have this
อยู่ไหนวะเอ็มมาช่วยกูดิ
กำลังไปครับ
เปลี่ยนเป้าไปเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วย เป้าสครีมเนื้อรู้สึกว่าอยากจะกรีดร้อง
In sight.
ใช้เป้าสครีมจ้าเอ๋แฟดไปหนึ่งลูก
วางเลย
Still in sight. Spike planted.
เธออยู่ไหน ฉันจะไปด้วย
เออเออบ๊ายบายบ๊ายบายครีมแม่งเรามาทำอะไรกัน
ด่านตีต้องให้พี่โชยครับน้อง
คิดถึงอะไรคิดถึงอะไรนะฟาร์มไอ้ดูเอลิสในบีทอะ
ๆนี่
ด่านบีทอะ
ดูเอลิสทั้งหลายไอ้
ดอกให้กูหน่อยดอกให้กูหน่อย
เฮียทำทุกอย่างแล้ว
Thank you.
น้อมถวายไม่ละมึง
เหี้ย
เมื่อกี้ไซเฟอร์เขายิงมึงนานมากเลยนะ
ร้อยสี่สิบแปดไอ้เหี้ย
เขายิงมึงนาน
จริงๆแล้วเว้ยโคตรเลย
แม่นจริงอย่างช็อกอะ
ไป
โอ้โหขอโทษ
โอ้ว้าว that's pretty good
ตรงนั้นสองอ่ะไอ้ตรงรองสอง
ใครจะไปบวกไอ้ที่ออฟไอ้สัตว์
เอเข้าได้ไหม
ฉันใช้ระเบิดหมดแล้วฉันใช้รถหมดแล้วนะ
บูทเข้าไปเลยให้พูดตาม
Satchel out. Satchel out.
นี่เหมือนหลบไฟเพื่อน
ไม่ใช่บายเพื่อนบาย
บายมัน
สกายโคตรเอ๋อเลยสัตว์ระวังยูฮอมาแน่สกายโคตรเอ๋อเลยสัตว์
Spike planted.
Last player standing.
ตายเสียเธอ
ไม่ไม่ได้หือไม่ได้อือคุยเลยสัตว์
สกายกูไม่สูงสัตว์
ไปไปตายเสียเถิด
Flawless.
ไปเถอะ
ไปสู่ประตูสวรรค์
นั้นสั่ง
I'm gonna take one
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเพื่อนกูเอาคืนวะเพื่อนกูเอาคืนวะ
ก็มาดิสัตว์
หวนคืนสู่วานอน
หวนคืนสู่จมดินเดี๋ยวมึงคอยดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอกูรอ
พวกมันมีชุบวะ
เอ่อถ้าคิวได้ตัวหนึ่งแล้วเก็บลูกแก้วหรือไม่ก็คิวได้สองตัว
ประตูห้อง
หรือไม่ก็คิวได้ตัวหนึ่งแล้วตายก็จะมีชุบ
มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
กูจะรับพรจากสวรรค์ พร
รองเท้าเธอ
ไม่โดนแฟด
กูโดนดิเฮียมึงไม่โดนแต่กูโดนเอ้ยไม่นะไม่นะช้าก่อนไอ้ชาย
กูมองไม่เห็น
มาดิไอ้ชายมาดิอยู่นี้
เอ้าเกมนี้มี Cypher ด้วยเหรอ
มีดิสัตว์
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ว่าระวังมันอาจจะเล่นมุมนี้ ตรงนี้
อันตีดิไม่อันตีอะน้องเออ
เดี๋ยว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 ย้ายหน่อย
Spike down.
นั่นไงมันเล่นตรงนี้จริงด้วย
ไปแล้วออกมาแล้ว
โอ้ไม่โอ้ไม่
อีกตัวมันอยู่เอ
Enemy down.
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ไม่
ไอตัวนี้เป็นเดียวฟาร์มเล่นลอง
มีฉุบแล้วคุณมีเวลาในสามสิบวิในการ
thirty seconds left.
ไม่ต้องพูด
แสงกับพระเจ้า
I have the spike.
ไม่ได้
Ten seconds left.
เปลี่ยนปืนไหมไม่เปลี่ยน Sheriff หนีไปแล้ว
โอ้ไม่
ทิ้งออฟ
ขวาโอ้ย
สัตว์ไม่คิวนะ
ทิ้งออฟไอ้สัตว์
นี่ไงดีแล้วเชื่อกู
Even with numbers, anything can still happen. Remember that.
ถ้ากูพลาดนัดแรกถ้าพลาดนัดแรกมันโดนมันก็จบ
Where's the spike?
กูก็ไม่มีตังค์ด้วยเย็ดแม่
จะอีโขกันบออีโขกันบอ
กูไปอย่างนี้แล้วกันนะ
กูแจกปืนได้นะ
ฟาร์ม เล่นลองดิ
แจกปืนได้นะ
ฮะ
แจกแจกปืนได้นะ
เล่นลองดิ
ทำไมกูต้องเล่นลองวะ
เอาเนี่ย
Thanks.
กูจะบูทไงมึงบายให้กู
อ่าได้ได้ได้เราใจเย็นนะใจเย็นนะ
มันเจ็บมากสวย
สวย
เจ็บสองตัวเลยเฮียโคตรเอาเลยว่ะเพื่อน
เพื่อนกูได้ออฟด้วยมึงอะไรสัตว์ไปวางเพื่อนเดี๋ยวระเบิดให้
Barrier created.
วางวางวาง
ใจเย็นไปวอมาไอ้เหี้ย
Spike planted.
หลัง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 อยู่ลองตัว เล่นให้หน่อยดิกูเจ็บอ่ะ
มืดตึ๊ด
เพื่อนกูโดน
มืดตึ๊ด
ถอยถอย
กูไปแล้วเจอกันน้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจอ
ไปโดน
โอ้โหสวยมากเลย
เหี้ยว่าโคตรจะเข้มเหรอพี่เอ็ม
เฮ้ยไม่มีปืนเหรอไม่ไหนดอ
พี่เอ็มโคตรจะเข้มเลยว่ะ
Stand tall.
กูยิงสามตัวตัวละร้อยหนึ่งไอ้เหี้ย
ยาเวนเดียว
พี่เอ็มเข้มครับพี่เอ็มเอ็มโคตรเข้มเลยครับพี่
เอาไปเลยไอ้สัตว์เอาไปเลยไม่ได้เล่น
โคตรแข็งเลยครับพี่ครับ
เนี่ยโหกูอยากเห็นแบงค์เล่นแรดอะ
เนี่ยพี่เอ็มโคตรเข้มเลยครับแล้วมาเลยมาทำมามาเล่นลองกันหมดเลยอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเขาก็มา
เว้ยกูมีออฟกูมีออฟ
เออไปเลยฮะไอ้พวกนี้ตัวระวังอันติฮะ
มีนะครับมีนะครับ
โอ้โหแอบก่อนแล้วนะ
Spike down B.
I got the spike.
หมอตัดแล้วหนึ่งโอ้ยแหกแฟดไปหนึ่งที
นับหนึ่งนับสองนับนับสาม
นับแปด
นับหนึ่งนับสองนับสาม
เฮียหน้าจูบไปเลยสัตว์
ถ้าบูทแบบไม่มีแอนิเมชันมันก็จะเท่อย่างนี้นะฮะ
ไปเข้าไประวัง
ก็ได้ชุบกูที
เดี๋ยวกูช่วยให้เราไป
เอาเพื่อนอะไรหลังมาแล้วคือ
แม่งเอ้ยเมื่อกี้กูสาตัดเจ็ดได้ ขนาดโดนตีบีบนะกูโดนแรดยิงตาย
เฮ้ยมัน เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค แบงค์ของกู
One enemy remaining.
ไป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 
bye bye เพื่อนแบบ
เฮียของฉัน
ไม่ เอ เอฟ เค น่ะเหี้ย
เพื่อนบอกว่าไม่ต้องแย่งกัน
เหี้ยอะไรไม่หยุดเลยวะ
ออฟ
Can someone get
ออฟอีกพวกพวกมารอชุบกูเลยออฟ
Thank you.
เฮ้ยใคร drop อ่ะจะให้สกาย drop
Can someone get this?
สกาย
เก็บบอมด้วย
Thank you.
เก็บบอมด้วย
nice nice
รอชุบเลยรอชุบเลยรอเลยเพื่อนเลยเพื่อนบอก
ในใน
อยู่ในในคนใน
อยู่ในใน
รอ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 กูตายก่อนนะค่อยเข้า
บาย
Enemy spotted B. Enemy spotted B.
ที่กูรู้คือมันเยอะมากเลยว่ะเพื่อน
ใช่ลองเยอะมากเลยว่ะ
ไปไปไปไม่กลัว
กูกลัวแฟด
Enemy spotted B. Reloading.
โอ้ย
Spike down B.
ไอ้เฮียนี่อีกตัวนึงก็กระโดดนั่นนะสัตว์
I know exactly อะไรมาแห่เลยฮะพี่ฮะ
แจ๊ะ
Satchel out.
เฮ้ยเท่เพื่อนกูมันเกิดด้วยความเท่ ไม่เท่แล้ว
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยสัตว์เฮ้ยเหี้ย
I surrounded by minha família.
เหี้ยเลิก
เพราะว่าเรายังมีอีกรอบนึงเรายังไปต่อได้
พูดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมัน
พูดสัตว์
มัน มันมันไม่ตายอ่ะร้อยสิบสี่อ่ะ
ขอรีเกมแบบไม่ไหวแล้ว
เอ็มเดี๋ยวกูเหมือนเดิมมึงเข้าไปแล้วกัน
ก็ไหนให้กูบู๊เข้าไปเลยนะ
กูแฟด
ได้
มึงรอกูแฟดก่อนนะเพราะมันออฟระวัง
ได้เลย
กูรีเกมนะเว้ยกูรีเกมนะ
ไม่แต่แต่ถ้ามันยืนสองตัวกูกูตายได้เลยนะเว้ย
เออเดี๋ยวให้พวกช่วยตัด
ยิงไม่ทันนี่เหี้ย
เฮ้ยมันแฟดนู่นว่ะ
เล่นนู่น
Cutting their vision.
ลบ
Satchel out.
กูโดนสตันไอสัตว์ชิบหาย
Enemy spotted B.
ไม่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 ช่วยอยู่โอ้ขาว
เรียบร้อย
มันแฟดจ้า
จุบเพื่อนจุบเพื่อนขึ้นมา
Wall raised. Your duty is
ไม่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 
You fought well.
แม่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 ไอ้สัตว์
คำคำคำค
ปวดหัวไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
สกายกูเอาไอ้สัตว์แล้วเรื่องสกายกูเดือดอยู่อะ
Spike planted.
ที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 มาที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 
สามตัวเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ได้เข้ามา
เอ้ยบาย
ทีทีมาทีทีมา
อ่ะแล้วเพื่อนกูวิ่งไปโดนบายทำไมวะน่ะแบงค์กูอยากเห็น step บายอัดแล้วก็ warp ไปหลังมันนะแบงค์
ไม่ต้องพูด
เพื่อนกูว่าเพื่อนกูทำได้เกิดการลังเล
Last player standing. Clutch.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่เห็น
อ้าว
อย่าปะอย่า
กูไม่เห็นด้วยทีแรกกูคิดว่ามันยังไม่กู้
พี่คะทำไมเราไม่คุยกันเลยคุณพี่คะไอ้เหี้ย
กูไม่รู้
เลย
กูขึ้นไปแล้วด้วยอ่ะ
ดอกเบิร์นมาไอ้เหี้ยเราไม่คุยกันเลยคุณพี่
อ้าว
กูกูเห็นกูเห็นตั้งแต่ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันบายไปแล้วเว้ยกูคิดว่ามันจะ warp ไปเว้ยบายเสร็จอ้าวไม่ warp เรียบร้อย
ฮัลโหลได้ยินกูพูดปะเนี่ย
ใจเย็นดูแล้ว
ชิวเพื่อนชิว
ชิวชิวชิว
น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงตีบ่อยจังอะ
โอเค เป็นฉันเองสินะ
ระวังหลัง
Return to dust.
รู้เยอะจังวะ
โคตรเดือดโคตรเดือด
โอ้ timing
Eliminate.
แต่บะโอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้เหี้ย
ก็ไปฮิวเขาก่อน
เล่นห้องน้ำก็ได้ปะ
Healing.
แม่งเอ้ย
แบงค์ทำเสียง warp บอก
เออ
Time to hunt. Barrier created.
เดี๋ยวหลัง
น่าจะเป็น
เฮ้ย
หลังจริงๆเลย
One enemy remaining.
โอ้
Spike down A.
สไตล์เฮฟ
กระตุกคุยอะไรวะน่าไอสัตว์กูกดยกเลิกวางแม่งยังวาง
Hawk out.
โอ้ย
ขอไปด้วย
โคตรจะเดือดเลยว่ะ
อ้าวสองก็บอกไปเลยโอเค
I feel the strain. Block it out.
เหี้ยไม่รู้
A girl out, would you?
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยค่ะน้องขาเดี๋ยวคุณพี่จะเล่นเวนเดลให้นะน้องจ๋า
ดันเลยค่ะพี่ขา
เดี๋ยวดันให้ตูดแตกไปเลยไอ้สัตว์โวย
What the fuck
ไอ้เหี้ยมันไอ้บอมอยู่ที่กู
Together.
ไม่นะ
เอ่อเจอกันตรงกลางแล้วนะ
Reloading.
บอมหมาบอมหมา
I have the spike.
จะเข้าไหมอ่ะ
ไปแล้วนะ จะเข้าไหม
Cutting their vision. Satchel out. Satchel out. Still in sight.
โคตรเต็มเลยครับพี่
Shower, shower, Cypher shower.
เจ้าเจ้าเก็บ
ชาว
Wall raised.
วางสิลูก
แบงค์ดูหลังเลยแบงค์แบงค์ดูหลังเลย
Spike planted.
One enemy remaining.
แบงค์แบงค์ระวังเจอหน้ามึงแบงค์
last one เช่า
เจ้าเวอร์เจ้าเวอร์
อ่าไปนู่นแล้วชาวเวอร์
จะเจ้าเวอร์ร้อยยี่สิบเจ้าเวอร์
Enemy taken out.
จบเออเสียเกาะฟรีเฉยเลย ไอ้เหี้ย
Last round in the half.
ไอ้เราอีกนะก่อนก่อทำไม
แม่งเอ้ย
รวยจะตายไอ้เหี้ย
ก็กระตุกเลย
เสียเกาะฟรีเฉยเลยพี่ชาย ตายเลยน้อง
เสียไปเท่าไหร่
เสียไป
ทำไมให้กู
กูเขาโยนผิดคน
ผิดเหี้ยไม่ปืนกูมึงก็เอาของกูไปอีก
Reloading.
I will rip the life.
อยากเล่นอ่ะ
โบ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 
Get it.
โอ้ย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 ไปไปดีดีกว่าเราทุกคน
โอ้ระเบิดโอ้ระเบิด รองตัวหนึ่งรถไม่ออกมา
Reloading.
ไปไปดันเข้าไปโอ้ย
หลังหลัง
โอ้ my god
ไม่มีหลังอีกมีหลังอีกมีหลังอีก
Your duty is not over. What I miss?
หลังหลังใกล้เอาบอมไปวางก่อนไหมเพื่อน
ในไซส์บีก็มีไหมเหรอ
มีเหรอ
Satchel out.
ต้องสเต็ปบูนี้กลับไปใช้ไหม
เต็มจะติดขอบอ่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วหมอวางดิ
บอมขวานายไม่วางบอมอย่างนั้นเหรอ
หมอวอมา
thirty seconds left.
นี่นายจะเก็บ
ตัวดันดันให้เองไอ้หมอไอ้สัตว์
ติดขอบอะ
Switching
เก็บไปใช้เดี๋ยวเก็บไปใช้กูจำไว้
sides.
ขอบหนานุ่มเลยแบงค์เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ว่าตรงนี้กูบูเหี้ยนะ
ตัวเด็กกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
กูก็ไม่รู้
ไม่รู้ที่ของคนอยู่ด้วยกันอย่างนั้นนะเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่จานไม่มาเล่นนี่อ่ะ
ก็มึงวิ่งไปนู่นหมดไอ้สัตว์
กายมันนิ่งแล้วนี่
มึงถ่ายไอ้ฟาร์มเลยกูยืนอยู่สี่ทีตอนแรกอ่ะมึงไปสามคนแล้วตรงนู้นอ่ะ
จัดไป
เคสเราแรก
เอาเดี๋ยวให้แบงค์ไปดูห้องน้ำอีกแล้ว
ฉันดูลองให้เองเลยนะ
เดี๋ยวฉันใช้บอทดูให้นะ
Wall raised.
นี่บอท
Hawk out.
จังเลยนะ
เลยเงียบเงียบ
เจ๋งเงียบเจ๋งเงียบจังเลยนะ
เงียบ
กูก็เงียบเหมือนกันว่ะ
เอาแล้ว
ปืนลั่นปืนลั่น
ใช่เวลาลั่นเว้ย
ไปเอเหี้ยเอาไหม
Satisfied. Need healing. For you.
และเก้าสิบเอ็ดใจเย็นใจเย็นฟาร์มเพื่อนต้องการกำลังฟาร์มเก้า
น้ำไปแล้ว
และเก้าเอ็ด
น้ำไปแล้ว
One close, one close.
ใจเย็นนะเฮ้ยเฮ้ย
ระวังมันอ้อมไปเอช็อต
ระวังมันดักมุมนะหนึ่งสองสาม
โอ้โห
ผิด
ขวา
บอกมึงกูบอกมึงแล้ว
ไอ้เหี้ย รู้แล้วมึงให้กูเล่นมุมไหน
อ้าวคว้าไปแล้ว มันไปบีแล้ว
เอาหน้าก่อนเอาหน้าก่อน
One enemy remaining.
ไปเข้าวัดตามไว้
thirty seconds left. Spike planted.
เอ่อเอ้ยลบห้าสองตัวนี้ลบห้าสองอ้วนขอสองนัด
เอาเท่านั้นเพื่อนบอกจะปุ๊บเฮ้ยแถบ
สี่ที
หลังว่าหลัง
เฮ้ย
กูเลย
อู้ไปครึ่งก็ได้ มาแล้ว
เข้มจริงเข้ม
ก็มาแบกอะครับน้อง
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
Paint? Check. Charges? Check.
ทำ damage ไปสี่ตัว มีอีแลตัวเดียวที่กูไม่ได้ทำ damage
จะไปไหนกันครับอ่ะเดี๋ยวผมยืนรอโอเค
มันจะกระตุกไปไหนวะเนี่ย
ๆตกไปเป็นท่านอะไรไม่ได้ครับพี่
รู้จักแฟดดีเลยปะ
มันก็ดีเลยอยู่นะกว่ากูสั่งของไปกว่าจะมาส่งแต่ละวัน
เหี้ยอะไรครับนี่ก็มีต้นกินเอง
มันวาย
ช่วยหนูด้วย
กูกำลังไปช่วยอยู่ ผมกำลังไปช่วยคุณอยู่สวย
ไอ้นะไอ้พวกกำลังหิวปืนแบบสุดขั้วเลย
หิวกูได้แล้ว
มึงยืนอย่างนี้ห้องน้ำออกมึงตายเหี้ยละกาย
อุ้ย
เหี้ยเดือดโอ้มันทำอะไรแล้วครับพี่
Cutting their vision.
แฮกเฉยแฮกเฉยเลยเว้ยทุกคน
One enemy remaining.
ไม่ได้คิว
Spike down A.
เองกูเองกูได้เองสัตว์
ไม่นะ
มันอยู่ไหนกันแน่
อยู่ห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
ออกมา
ออกมานะ ออกมานะ
อาวุธอยู่ไหนเนี่ย
บอกนะว่าอยู่หลังของพวกเรา
เธอจะแอบทำไมเธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม
งั้นก็หาไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ที่นี่ที่นี่
แหละร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่เจ็ด
วัดคนจากบ้าน
ไอ้เชี่ยนี่ Sheriff มันแม่นด้วยระวังนะ
เอามีดดิ เอามีดดิร้อยสี่สิบเจ็ดไอ้จ่าเริ่มเหลือสามมันยิงไม่ได้เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งนี่นี่กระโดดเข้าไปนี่
เฮ้ยโอ้โห
Not that scary.
ไอ้เหี้ยจะแทงถึงตัวอยู่แล้วเงี้ย
Have any patterns emerged yet?
แม่งเอ้ย
ร้อยสี่สิบเจ็ดนะ
ไอ้เหี้ยมันจะแทงถึงตัวอยู่แล้วจานเงี้ย
เออกูทำไปร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วว่ะเหลือสามอ่ะที่แค่ที่เดียวคือตายแล้วน่ะ
แม่งเอ้ยเซ็งว่ะ
I steal the knife.
Barrier created.
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยแบงค์ไปปะไปเว้ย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 แบงค์เว้ยแบงค์เว้ย
หิวเว้ยหิวเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ย
เอ็ด
ไปเว้ยลาเว้ย
ได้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 
เฮ้ยเฮ้ย
มี
เร็วเร็วทางนี้ทางนี้ก่อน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 
วิ่งวิ่งโคบวิ่งโคบ
มันติดวออยู่ติดวออยู่
มันอยู่หน้าวอ
ไปแล้วไปแล้วไปไปไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แท้เอ้ยเอ้าอ๋อเป็นแรดเป็นแรดเป็นแรด
One enemy remaining.
อ้าว
Why why bro
กูสาพิมพ์บอกว่า give aid
Once more into battle. I'm not tired.
กูสายืนพิมพ์เลยนะ
Are you?
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่มันคบไม่ได้
ทำไมนายไม่ให้เอฉันไอ้เหี้ย
The fuck
รู้ไม่ใช่คนไทยเรียนให้ภาษาไทยไอ้เหี้ย
แล้วฟังมันตอบว่าอ้าวไอ้เหี้ยกูลืม
บายกันสกาย
As one.
กูสา
เก็บตังค์ไว้หาแม่มึงเลย
กูสายืนพิมพ์ไอ้เหี้ย
โอ้โห
Hawk out. Blinded. Need healing.
นี่ทิวเหี้ยกูตายห่า
กูเป็นโอเมนในสัตว์
ไอ้แบงค์ขวา
ตลกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้า
โอ้โหทำไมอ่ะ
ไซเฟอร์อยู่ห้องน้ำตัวท้ายห้องน้
One enemy remaining. Spike down A.
เหี้ย
แบงค์โมโห
มาหากูแล้วกดนี้ฮิวหลิงไอ้สัตว์
Match point.
Who needs something? Can someone get this?
แบงค์โมโหทำไม
ำเอาให้หน่อยดิขอบคุณครับ
Thank
มึงไม่โมโห
มันก็พอๆกันตอนอยู่กับเจนแล้วก็บอกว่า get revive me
ได้มาดิ
มองเหี้ยไอ้สัตว์เจ็บไหม
Wall raised.
โอ้โห
ไม่นะ
โดนอันติอีสัตว์
ฉันโดนแฟด
เข้าบี
ฉันโดนแฟดมันเข้าบีเพื่อนเพื่อน
โอเคโอเคมาเสริมมาไป
โดนอัน
Spike planted.
หา
แบงค์ซ้ายเพื่อน
กูไม่รู้ว่าบายมาจากทางไหนเพราะกูก็บายไป
One enemy remaining.
มันอยู่เอแล้วจุดกูกู้เลย
อุ้ยโอ้โหกระตุกอ่ะหัวกูเนี่ยกระตุก
Hawk out.
เออเออ
เอาสิ
แฟนอีกแฟนอีกเออเออเออเอาเฮียแฟนช้าเฮ้ย
เอาสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
เข้าหัวเข้าหัว
เอ๊ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
วายุพาราชิ
Defenders win.
ไม่จริงมันแฟดอย่างนั้นนะถูกแล้วเว้ยแฟดกันไม่ให้นั่นเข้ามาแต่มันแฟดลูกที่สองช้าไปเว้ย
ใช่การการจริง